สวัสดีค่ะ พี่วัดยังอยู่ประเทศเยอรมันนะคะ วันนี้ก็จะมาทำอาหารประเภทรสจัดๆทานกันอีกแล้วนะคะ เป็นประเภทเมี่ยงนะ วันนี้จะมีหนวดหมึกต้ม แล้วก็หมูสามชั้นต้มนะคะ จิ้มน้ำจิ้มรสเด็ด พร้อมผักสดต่างๆค่ะ สามชั้น
อืม อร่อย
หมูสามชั้นต้มจิ้มน้ำจิ้ม ห่องงแล้วเนี่ย ใส่ผัก ใส่ขนมจีนเนาะ กินพริกหวาน <laughs> เหมือนเสื้อเลยอะ
หมูสามชั้นห่อ อืม ห่อแล้วมันจะกินได้ไหมแค่นั้นแหละ
ต้มหนวดหมึกไม่ให้เหนียวนะคะ กรุบๆกรอบๆแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นเมี่ยงปลาหมึกนะ อร่อยอร่อย มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ หนวดหมึกแช่แข็งนะคะ แต่ว่าพอมาต้มแล้วก็คล้ายๆหมึกสดจริงๆด้วย อร่อยกรุบกรอบนะคะ เห็นน้องอ้อมบอกว่าต้มเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ น้ำเดือดๆ ยี่สิบ นาที เอาขึ้นมาเนี่ย กำลังดีเลยค่ะ เคี้ยวง่าย กรุบกรอบค่ะ คนได้ไหม
ระวังมันกระเด็น
ต้ม
ไม่ไม่เดี๋ยวให้มันละละอุไปอีกนิดนึงก่อนค่อยค่อยพลิกมันมัน
ต้มเหรอ มันคือต้มใส่อะไรอ่ะ
มันเพิ่งเดือด ไม่ใส่อะไรเลยค่ะก็ต้มน้ำธรรมดาเนี่ยแหละใส่ใบอะไรให้มันดับกลิ่น
ไม่ได้ดูว่าน้ำมันเหมือนแบบ เหมือนน้ำซีอิ๊วไง
น้ำมันเองไงไม่ได้ใส่อะไร
น้ำปลาหมึกกันเหรอ
ใช่ค่ะ ของมันเองนะไม่ใช่ของ
ขอดู อ๋อ ขอดูตัวมันหน่อย น้ำจิ้มผสมถั่วกระจกปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ผักสดที่นี่กรอบหวานนะคะ เหมาะสำหรับการรับประทานเมี่ยง อันนี้ก็จะมีหมูสามชั้นต้มด้วยนะ หมูสามชั้นแล้วก็หนวดหมึกยักษ์นะคะ น้ำจิ้มประเภทรสหวานนิดนึง แล้วก็มีขนมจีน แป้งปอเปี๊ยะยวนหรือแป้งแหนมเนืองนั่นแหละค่ะ จริงๆที่นี่ก็มีร้านอาหารเวียดนามนะคะ แต่ว่าไม่เห็นมีแหนมเนืองขายเลยอ่ะ เราต้องมาทำกินเองเนาะ น้ำจิ้มต่างๆเนี่ยเราเนี่ยก็เห็นน้องอ้อมเขาเตรียมไว้นะ มีหลายแบบก็คือน้ำน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ น้ำจิ้มพวกนี้ก็จะมีไว้ติดบ้านอยู่เสมอนะคะ ถ้าเราอยากจะทานอาหารประเภทนี้เราก็เพียงแต่หาเนื้อหาผักมาเนาะ